การครอบแก้วนะครับ ซึ่งเป็นอีกศาสตร์หนึ่งเป็นวิธีการรักษาหนึ่งของแพทย์แผนจีนนะครับ ซึ่งมีมานานเป็นตัวเลือกอีกอันหนึ่งสำหรับคนไข้ที่กลัวเข็ม แล้วก็สามารถเริ่มจากการครอบแก้ว เพื่อบรรเทาอาการปวด บรรเทาอาการชาปวดเมื่อยพวกนี้ได้ วิธีการครอบแก้วก็จะมีการวางแก้วไว้เฉยๆ โดยการใช้ไฟลนเข้าไปในแก้ว แล้วก็ครอบไว้บนผิวหนังของคนไข้นะวางแก้วทิ้งไว้ประมาณ สิบนาทีถึง สิบห้า นาทีครับ หลังจากนั้นก็เอาแก้วออก เน้นรักษากลุ่มอาการพวกปวดเมื่อยครับ ช่วงบ่า คอหลัง หรือต้นขา ช่วยกระตุ้นให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้น ระบายความร้อน ขับความชื้นได้ เนื่องจากเวลาเราแก้วครอบเนี่ยรูขุมขนมันจะเปิดก็จะเป็นการช่วยระบายความร้อนออกจากร่างกายได้เหมือนกันครับ
ปวดสะบักทางขวาครับ
อ๋อ เป็นมานานแค่ไหนแล้วครับ
เป็น ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ
อืม ไม่ทราบไปทำอะไรมาหรือเปล่าครับ ไปออกกำลังกายหรือล้มอุบัติเหตุอะไรมาไหมครับ
ไม่ครับ ดูแลผู้สูงอายุครับ พยุงดูแลแล้วก็เล่นโทรศัพท์เป็นเวลานานนะครับ
อ๋อคอยดูแล อืม ครับ สำหรับคนไข้ในวันนี้ที่มาก็มีอาการปวดเมื่อยหัวไหล่นะครับ กล้ามเนื้อช่วงบ่าไหล่มีการเกร็งตัวค่อนข้างมากครับ มีการใช้งานกล้ามเนื้อเยอะจากการพยุงผู้สูงอายุ วิธีการรักษาวันนี้ก็เนื่องด้วยคนไข้กลัวเข็มด้วยครับ ก็เลยใช้การครอบแก้วเป็นหลัก ก็เดี๋ยววันนี้เราครอบแก้วกันนะครับ ซึ่งจะไม่รู้สึกร้อนนะครับ อาจจะมีอุ่นๆนิดหน่อย แล้วก็จะรู้สึกดูดๆตึงๆที่ผิวนิดนึงครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีก็เสร็จแล้ว ตรงไหนร้อนเกินไปหรือเจ็บก็บอกได้นะครับ เจ็บไหมครับ ไม่เจ็บนะครับ ตึงๆผิวนิดนึงเนาะ หลังจากครอบแก้วแล้วครับ สีของผิวหนังคนไข้ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปครับ หลังจากนี้อาจจะมีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ เป็นจ้ำๆสีเข้มๆ พวกนี้แสดงถึงว่าการไหลเวียนเลือดไม่ค่อยดีครับ คนไข้ที่มีความชื้นมากๆ สีจะออกคล้ำดำ แต่ถ้าคนไข้ที่มีความร้อนในตัวสูง สีจะแดงๆออกมาเป็นจ้ำเลือด ถ้าคนไข้ที่เป็นจุดๆ จะมีจุดดำๆเป็นจุดๆ ไม่ได้เป็นวงเต็มๆพวกนี้จะเกี่ยวกับพวกระบบเลือด สีที่เกิดขึ้นมันเกิดจากการที่เลือดบริเวณนั้นมันมารวมตัวกันเยอะๆ เหมือนเรากวาดบ้านครับ ถ้าฝุ่นมันอยู่เยอะๆ แต่มันกระจายกัน เราก็เก็บกวาดลำบากนะครับ ถ้าเรากวาดให้มันมารวมรวมกัน แล้วก็ตักไปทิ้งทีเดียว มันก็จะสะอาดง่ายขึ้น การครอบแก้วก็เหมือนกันครับ มันดูดเอาของเสีย เอาเลือดที่การไหลเวียนเลือดที่ไม่ค่อยดีบริเวณนั้นมารวมกันใกล้ๆ เพื่อให้ร่างกายมันกำจัดได้ง่ายขึ้น จะช่วยลดอาการปวดอาการชาได้ครับอย่างคนไข้รายนี้ก็ดูตามอาการเป็นหลัก โดยการนัดคนไข้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ครับ หลังจากกลับไปแล้วคนไข้ถ้ามีอาการดีขึ้น เราก็สามารถทำได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนอาการมันหาย หรือถ้าอาการมันทำไปแล้วอาการไม่ค่อยทุเลาหรือไม่เบาขึ้น ก็อาจจะเปลี่ยนวิธีการรักษาเป็นการฝังเข็ม หรือการใช้รักษาแบบอื่นร่วมด้วยครับ แพทย์ทางเลือกเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนไข้ผู้เข้ารับบริการรักษาสุขภาพทางธรรมชาติมากขึ้นครับ ใช้ยาสมุนไพร ใช้การฝังเข็ม ใช้การนวด การประคบอะไรพวกนี้ครับ ถือได้ว่าแพทย์ทางเลือกเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับสำหรับผู้ป่วยที่สามารถจะเลือกได้ว่าเราจะรักษาแบบไหนนะครับ มีปัญหาสุขภาพอย่าลืมมาพบหมอนะครับ